มาแล้วนะ สวัสดีนะคะ อาจารย์อูสวัสดีนะคะ จิตมีความเร็วเมื่อเห็นแสง จิตมีความเร็วเมื่อเห็นแสง ลากเส้นนะ กัดฟันหน้ากระเด็นท้อง จิตตั้งจักระหนึ่ง ก้มตัวไปข้างหน้านะ หยุดลมหายใจ ก้มไปข้างหน้า กั้นลมหายใจ โน้มตัวไปข้างหน้า หยุดลมหายใจ เกร็งท้องไว้ หยุดลมหายใจให้นานที่สุด แล้วค่อยๆถอยตัวกลับมา ช้าๆ ดึงตัวกลับมาช้าๆ หยุดลมหายใจ เอาใหม่ ก้มไปข้างหน้า กัดฟันหน้าเกร็งท้อง จิตตั้งจักระหนึ่ง หยุดลมหายใจให้นานที่สุด ค่อยๆดึงตัวกลับมา ตัวตั้งตรงนำอักขระจักรวาล ไหลเป็นเกลียวสปริงตั้งแต่มือซ้าย ไปมือขวา เท้าซ้ายไปเท้าขวา จักระหนึ่งผ่านแนวแกนกระดูกไขสันหลัง พุ่งออกตาสาม เป็นก้นหอย ในก้นหอยนั้นให้มองเห็นตัวเลข แปดแปดแปด หรือคำว่า มหาเศรษฐี มองเห็นชัดเจน ตามลายเส้นของก้นหอยจะมีอักขระ หรือตัวเลข มหาเศรษฐี หมุนวน ออกจากตาสามกลางหน้าผาก ให้เพ่งไปตรงนั้น หมุนวนเกลียวสปริงออกไปกว้างไกล จากนั้นให้นำอักขระจักรวาลครอบกาย แผ่รัศมี กระจายออกไปสีทอง เป็นความรักความเมตตาแผ่ออกไป รักและเมตตา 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 นำความรักและเมตตามาที่หัวใจ ที่กลางหน้าอก รักและเมตตา รักและเมตตาอยู่ที่กลางหน้าอก รักและเมตตามาที่ดวงตาทั้งสองข้าง ใบหูทั้งสองข้าง รอบกาย แผ่รัศมี เมตตา รักและเมตตา รอบกาย เป็นความเย็นสบายสงบ สงบเย็น นิ่ง เห็นกายซ้อนกาย มองกายซ้อนกาย เห็นกายในชัดเจน มือถืออาวุธประจำกาย เห็นมือข้างขวาถืออาวุธประจำกาย ชัดเจน มือข้างขวาถืออาวุธประจำกายชัดเจน อาวุธนี้สามารถจะทำอะไรก็ได้ อาวุธอยู่ที่มือขวา นำอาวุธนั้นกดไปที่หัวใจ ฝังไปที่หัวใจ ฝังอาวุธนั้นที่หัวใจ กดไป เข้มแข็ง มีพลัง อาวุธอยู่ที่หัวใจ เข้มแข็ง มีพลัง กดไป ให้เนียนไปตามผิวกาย ฉันคือนักรบ บอกไปฉันคือนักรบ ฉันคือผู้พิทักษ์แห่งแสง ฉันรู้ ฉันเห็นแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันรู้ ฉันเห็นแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันคือใคร ฉันรู้ ฉันเห็นแล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าฉันคือใคร ฉันมาทำอะไร ที่โลกใบนี้ ฉันรู้แล้ว มองที่กลางหน้าผาก ได้ยินเสียงเพลง กึกก้องมาที่หู ทั้งสองข้าง <coughs> ได้ยินเสียงเพลง กึกก้อง ดังมาที่หูทั้งสองข้าง เกร็งท้อง ได้ยินเสียงเพลงชัดเจน เพลงนั้น ดังมาที่เสียงตะโกนมาจากฟากฟ้า เป็นดนตรีจากเบื้องบน ได้ยินชัดเจน ได้ยินชัดเจน เจ้าไม่ต้องกลัวที่จะเปล่งแสง ได้ยินชัดเจน เสียงเพลงนั้นทำให้กายสั่นไหว เสียงเพลงนั้นทำให้กายสั่นไหว รับรู้รู้สึก ถึงการปลุกจิตวิญญาณ ปลุกจิตวิญญาณ มหาเศรษฐี นักรบแห่งแสง สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ขีดเขียนตามร่างกาย กดไปตามผิวกาย นิ้วชี้ นิ้วโป้ง ทั้งสองข้าง ชิดกัน แล้วขีดเขียนไปตามร่างกาย แรงที่สุด กดไป กดไป มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี บริกรรมคำว่ามหาเศรษฐี มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี กดไป มหาเศรษฐี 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 กดไป มหาเศรษฐี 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 ฉันเป็นมหาเศรษฐี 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 มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี ขีดเขียนไปตามร่างกาย ตามผิวกาย กดไป มหาเศรษฐี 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 กดไป กดไป มหาเศรษฐี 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 เกร็งเกร็งท้องไป เร็วและแรง เร็ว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 มากกว่านี้ เร็ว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 กดเข้าไป มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี กดไป กดไป กดเร็ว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 กด กดตามผิวกาย มหาเศรษฐี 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 กดไป กดไป เร็ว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 มากกว่านี้ ปลุกออกมา ปลุกจิตวิญญาณมหาเศรษฐีออกมา อ่า มหาเศรษฐี ปลุกจิตวิญญาณมหาเศรษฐีด้วยตัวเอง ไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากตัวเองนะคะ ไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากตัวเองที่จะเดินเอง เอากดไป มหาเศรษฐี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 กูนี่แหละเป็นมหาเศรษฐีอ่ะกดเร็วๆเร็วแรงๆขีดเขียนไปตามร่างกาย เร็วมันจะเขียวมันจะช้ำก็ช่างมัน นั่นแหละคือสัญญาณว่าเราเชื่อมต่อกันและกันข้างใน ตัวเรากับข้างในนะคะ ปลุกออกมา ฉันนี่แหละเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีกดเข้าไป มันจะเขียวก็ช่างมัน มันจะช้ำเจ็บช่างมัน นั่นแหละ ถูกต้องแล้ว มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีกายมันจะสั่นไหว มันจะทำอะไรก็ปล่อยเข้าไปนะ ให้เป็นไปตามวาระจิตและจิตวิญญาณนะคะ มหาเศรษฐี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 กูเป็นมหาเศรษฐีเห็นภาพที่แจกข้าวสารนะคะ เห็นภาพที่แจกข้าวสาร เอารถนั่งรถปิกอัพ ข้าวสารเต็มรถปิกอัพหลังท้ายรถ เห็นภาพนั้นชัดเจน แล้วเห็นภาพในมือถือ แอปมือถือ เงินจากไหนเข้าชัดเจน ตัวเลขชัดเจน เห็นภาพจับเงินก้อนนั้น ก้อนใหญ่นั้น ชัดเจน มหาเศรษฐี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  ฉันนี่แหละเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี กดไป เห็นภาพนั้นชัดเจน มหาเศรษฐี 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 โด่งดัง โด่งดังมากเลย ทั่วโลก ทั่วโลกยอมรับ มหาเศรษฐี ทั่วโลกยอมรับฉัน อ่ะ มหาเศรษฐี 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 กดไป กดเร็ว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  ปลุกออกมา ปลุกออกมา ไม่มีใครทำให้เราได้นะคะ นอกจากตัวเองนะ มหาเศรษฐี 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 เดินก็คือตัวเรา มหาเศรษฐี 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 ฉันเป็นนักรบแห่งแสง ฉันเป็นนักรบแห่งแสง อ่ะ มหาเศรษฐี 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 ขีดเขียนไป มหาเศรษฐี กูนี่แหละเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี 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 อ่ะ บริกรรม อ่ะ สวดมนต์ไป สวดมนต์ของตัวเอง อ่ะ มหามนต์ของตัวเอง มหาเศรษฐี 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 กูนี่แหละเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี มองตามผิวกายทั่วร่างกาย อ่ะ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี จากนั้นทำมือวนรอบกาย เหนือผิวกาย อ่ะ มหาเศรษฐี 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 อ่ะ ผนึก ผนึกลงไปตามผิวกาย ตามจิตวิญญาณ ตามกายใจจิต อ่ะ ผนึก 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 อย่างมั่นคงถาวรตลอดกาล อ่ะ มหาเศรษฐี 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 อ่ะ ผนึก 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 มั่นคงถาวรตลอดกาล มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี อ่ะ ลูบไปทั่วกาย ลูบไปทั่วกาย มหาเศรษฐี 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 ลูบ มหาเศรษฐี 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 ตุ๊บตับไปตุ๊บตับมหาเศรษฐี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 ตุ๊บตับไปมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีตุ๊บตับไปมหาเศรษฐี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 ทำมือกระบี่ จิ้มไปที่กลางหน้าผาก และอีกมือหนึ่งซ้าย มือซ้ายจับที่ท้อง กดไปที่กลางหน้าผาก มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีผนึกแล้ว มหาเศรษฐีผนึกกดไปแรงๆเลย มหาเศรษฐีผนึก เรียบร้อยแล้ว มหาเศรษฐีผนึก เรียบร้อยแล้ว มั่นคงถาวรตลอดไป มหาเศรษฐี นิ่ง กดอย่างแรงนะ กดไปเลย มหาเศรษฐีมหาเศรษฐี กดแล้วก็ขยี้ มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีอ่ะกดแล้วก็ขยี้ มหาเศรษฐีเห็นภาพ แจกข้าวสารอ่ะกดแล้วขยี้ มหาเศรษฐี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 เห็นภาพแจกข้าวสาร มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีตามหมู่บ้าน แจกข้าวสารไปตามหมู่บ้านอ่ะมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีมหาเศรษฐี กดอย่างเร็ว มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีกด มหาเศรษฐีผนึกเรียบร้อยแล้ว เห็นภาพแอปในมือถือชัดเจนมาก ตัวเลขชัดเจนอ่ะ มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีผนึก เรียบร้อยแล้ว เห็นแอปในมือถือ มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีผนึก เรียบร้อยแล้ว เห็นภาพ ไปธนาคาร ถือเงินก้อนใหญ่ ถือเช็คเงินก้อนใหญ่มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีผนึกเรียบร้อยแล้ว มั่นคงถาวร แนบแน่นสนิท ผนึก ผนึก ถาวรตลอดกาล หลังจากนั้นลูบวนที่กลางหน้าผาก ลูบไปทั่วกาย ตุบตับ ตุบตับทั่วกาย กอดตัวเอง กอด ขอบคุณ ขอบคุณนะ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณนะ เกรงท้องนะคะ เกรงท้อง ขอบคุณนะ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณนะ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว เห็นภาพแจกข้าวสาร ขอบคุณนะ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณนะ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว เห็นเงินเข้า แอปที่มือถือ ขอบคุณนะ ฉันเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ขอบคุณ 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 ว้าว สุดยอด โอเคนะคะ ทุกคนทำสมาธิต่อนะ